สวัสดีครับอยู่กับช่องนนัทเฮลเราหกล้อซิ่งแล้วนะครับ นี่เขาก็เริ่มใส่สลักแล้วครับ
ยายใส่ไป
อันใหญ่ใช้ได้ข้างเดียว ใช้ได้ข้างเดียว
เฮ้ยมันไปแล้ว มันไปแล้ว
ยัดจากข้างนั้นก่อนได้ไหม
ไม่ก็ยัดจากนู่นแหละมา ไม่ใส่อันใหญ่แค่สองอันพอ
เนาะไม่ต้องใส่เล็กหรอก ปรับเจ๊กับบ้านกับพี่แมงเลย
นะครับ ใส่สลักดิบๆอย่างนี้เลยครับ
อันนั้น ใส่
พี่ชูหันไปนู่นหน่อย
นั้นได้แกว่าไม่ต้องใส่นั้นพี่เรา
ไม่ไม่ต้องสารเล็กไม่ต้องสารเล็กพี่พี่เหลา
ใส่ยากแต่อันนี้มุยแต่บ้านนี่ เออใส่เนี่ยไม่พอ เฮ้ยใส่ได้ไหมขนาดนี้
ได้อยู่ ตกลงเลยพี่
ระวังนี่หมูเด้อพี่เรา ตัวนี้
ได้อยู่ได้อยู่ พอ เดี๋ยวเตลิดเดี๋ยวเตลิด
ดีมาก
มั่วไอ้คนละเที่ยว
มันชนพี่มันชน
ลงไหม
ชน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 
ใส่จานใหญ่แล้ว
เออใส่ตันใหญ่แหละมันลุมนิดเดียวเอง
ให้มาชน
พี่ชูดันอาร์มออก ทีนิดนึง วางวางวางมุ้งกีแล้วดันอย่างเงี้ย ดันเออนั่นแหละ
วาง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 อีกวางอีก เออเกินเกิน
ลงลงลง
พอพอเออ
โอ้ ถอยหน่อย
ไป
ลงลงลง
ไปเกินไปเกิน
พอเดินหน้านิดนึง อีก เข้าแล้วครับ
สุดแล้วนะ
หานอนมาร้อยพอแล้ว
สุดแล้ว
สุดแล้วนะ
นี่ก็ยังรวมอยู่นะครับ
มันมันต้องร้อยเหมือนกันเนาะ
อืม
ทางนี้ก็
มันต้องรอยทั้งสองข้าง
ตัวนี้แหละ
แค่นี้แหละ ได้แล้ว
ต้องเอาไปเต้ม เต้มไอ้
ลุดลุดลุด
เนาะ
ไม่แต่มันดีกว่าเดิมอยู่
อืมมันมันมันดิ้นอย่างนี้ไม่ได้
ก็คือเต็มล็อกสองข้าง
แต้มไม่ได้หรอกแต้มไม่อยู่หรอกขาด ต้องให้มันหมุนอย่างนี้แหละให้มันหมุนได้อ่ะ
นี่อะไรมาใส่
เออเอาเหล็กมายัดเอา มาแล้วครับเอาอุปกรณ์มาให้จานชู
ไปยิงก่อนเลย
ไปคนเดียวนะ พี่ทำอะไร
เอ๊ะเป็นคนได้เป็นคนนะ
ซ่อมอะไร
มันไม่
ไม่กล้าไปว่าไปคนเดียว
พี่ทำรวมๆก่อนทำรวมๆเดี๋ยวว่าว่า มองดูดู
ติด ติดพอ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 เฮ้ย หมุนหมุนกลับขึ้นนิดนึง มาเนี่ยหมุนมาเนี่ย
ลงลงลง
หมุนมาเนี่ย
แล้วมาแล้วมาแล้ว ตีตียัดได้เลยตียัดได้เลยมาแล้ว
ลง
ฮะ
เอ้ยหมุนอีกหมุนอีกนิดนึง
หาเหล็กมาตียัดเอาเลย
นี่
ก็บอก
นี่นี่นี่ประมาณนี้แหละ
เออลงนี่
พอได้แล้วแค่นั้นแหละ พอแล้ว
ตัวแดงของในเนี่ย
เอาสลักมาใส่
อร่อยครับ อันนี้เล็กได้อยู่พี่
ไหน
มันยัดได้เลยนะ
บ้านตาตู้ไง
อันนี้เหรอ
ก็นั่นแหละมันก็ได้
แน่นเลยเนาะ
ต้องเอาไปเจีย
เฮ้ยได้อยู่พี่ได้อยู่
เอาไปเจียตรงนี้
เพราะว่ามันแน่นมากมัน
โอ้เจียเสริมแต่น้องเสดิงอันนี้นะ
เจียเจียตรงขอบเนี่ยให้มันมนเข้าได้
ก็ยกเดะมาละ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายนี่กัน
ความไทยอีสาน
เล่นไหม
เอ้ยพี่ชูผมมีเวลาถึงสี่โมงเย็น
ฮะ
ชั่วโมงครึ่งได้อยู่วันนี้เอาตามใจเมียบ้าง มันจะยุ่มเลยเสยุ่มเลยก็ก็พี่ชูบังคับให้นอนนี่ก็ถ้าใจ
หน่อย
โยนขี้ให้วับ
ใช่ไหมคืนนี้จะไป
นี่ ฟังไว้เด้อนี่
อ้าว โอ้ยอะไรกันเลย
เอามา
เฮ้ยดูสิคุณพี่แล้ว
นี่ยัง
ไม่กินอื่นวะนี่
เดี๋ยวมันจะร้อน
ฮะ
ไม่กินเนื้อ
มันสุกหมดแล้ว
เนื้อหมีกับอื่นหรอ
กินก่อน
เนื้อมีบ่ พี่ต้อมทักมาทำไม
ฮะ
พี่ต้อมทักมาทำไม
กูบอกหันทำไมเล็กๆอย่างนี้
ฮะ เข้ามาตอนไหน
มันเล็กเกิน
นี่ให้แชทขึ้นอยู่
นะพี่ไปยืมปืนหน่อย
อ๋อมันจะได้กินเยอะๆเนาะ
ยืมยัง
นี่ไง
เราเต็มเนาะ
มันก็ไม่อิ่ม
อ๋อแนะนำปืนพี่จัน
เออ ไปเจ้าของบ้านไม่ตื่นเลย
เดี๋ยวเบอร์โจรอเป็นไง
ครับผม เฮ้ยอะไรแซ่บ
คนเตี้ยคุณเอเล่นดิ
พี่ทานมาเมื่อวานว่าเรา โอ้วันแรกที่มันที่เรามาเปิดบ่อยนี่ หนัวดอกอันจะบันเลยได้ละปีหนัว แม่ตุใจปืนอันมันปรับอันตี
อ๋อ
บอกแล้วนะ
พี่ทาน แต่พูดหัวเราะไม่ได้ซีเรียสพูดหัวเราะ
ไม่ไม่ก็บอกพี่ต้มแล้ว
เอาเอามาเดียวบ่ลูกดก อืม
อืม
อะไรแซ่บ
ไปด้วยก็เตือนนะเกิดโอ้ยกี่เลยฮึ
กินเลยกินเลยกินเลย
แต่เกิดเด้งเองไง
จิ้มจิ้ม อื
เรียบร้อย
มอร่อย ถ้าไม่เมาหนูวิชูกลับบ้านแล้วนี่
ไอ้นี่วันนี้ ซ่อมรถดูรถ
พรุ่งนี้ก็วิ่งใช่ไหม
อืม
ฝนไม่ตกหรอกวันเนี้ย หมดฝนแล้วแห้งเกรียมแล้ว บอกมาอีกนิดหนึ่งเอา
เก็บไว้อย่างเงี้ยแหละเก็บ
ตอนนี้แบบชอบมือคลิปไร้สาระนะตู่ไอ้รถความรถนองตลบแม่งไม่ดูแม่งแค่ถ่ายคลิปประชาอาจารย์ชู <laughs> เถียงกันกับพี่เราเรื่องตัดเหล็กไอ้ตัดสลักบุงกีนั่น ลงสองชั่วโมงคนดูหกพันนะ
อ๋ออันนี้ทำทำสลักมาแล้วเจ๊ ฮะ
อืม
เฮ้ยจานชูเลิกสลักหักแล้วครับ
แรงกว่าเดิม มันหิวข้าว
น้อยหนึ่ง
มันหิวข้าว
ข้าวเช้าเรากินแบบพอกระเทินเนาะพี่เนาะ มันไม่
เงาเลยเนาะ
เอาเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เหลือแค่ใส่สลักแค่นั้นเองเฮ้ยใส่อันนั้นแค่นั้นเอง
แต่เครื่อง
ฮะ
ไม่ใช่
เอาเหล็กมางอไงเหล็กมางอใส่เลย
โอ้เหล็กมึงงอใส่
ก็เสร็จแล้ว
เงาเลยเนาะขาดพี่ตรงเนาะ
อืมเมาแล้ว
อันนู้นมันสกินรุยเฮ้ยอันนู้น
กินแต่เช้าแล้วบ่
ไปถึงบ้านอย่างเงี้ย
ไอ้ตัวรับน่ะตัวเราเป็นนกนะ
พี่ไปพี่พี่ไปส่งบ่
อืม
ขอแล้วแมงกระใส่ใคร
นอนัดเอลโบร
อ๋อมากับเมียบ่
มาคนเดียวเลย ไปเอามอเตอร์ไซค์เมียมาเลย เรียบร้อย
จานชูจานชู
กะละมัง ตกกระจานในกะละมัง
อืม
ไปเออไปคนลงไป
อืม
จอบหน่อย
เองลงเดินลงไปก่อนเลย
หาจอบหน่อยเที่ยวสองเที่ยวนี่จอบพี่นัทเนี่ยไม่เสร็จเลยนี่ตัวเนี่ย
อีกสี่เที่ยว
แล้วสี่เที่ยว
ทำอุปกรณ์เสร็จแล้ว
ได้หลายร้อยอยู่นะแปดสิบบาทเที่ยวแปดสิบบาทอ่ะ
อร่อยไหม จานชู
มัน มันหิวข้าว
กินไส้อะ ไส้ไม่สุกนะไส้ดิบ
ข้าว
เดี๋ยวจะพาจานชูไปยิงปลานะฮะ เอาหัวหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ซื้อซื้อมาเพิ่มหมอหรือว่าไปเอาอยู่บ้านเนี่ย
อุตส่าห์ ไปเอาอยู่บ้าน เองเดินเทรลหรือ power bank ทุ่มโลวะ ให้พี่เราให้ผมเข้ามั่งดิเป็นยังไงฮะ
กองข้างจะหมดอยากจะเข้า
ไปแล้วตึงแล้ว
มีตังค์แต่ไปปลื้มเอ้ย
ทุกคนอะไร
แบบนี้มันกำลังสบาย
ใช่ไหม
ไม่ตึงหรอกมันโทษ
ถ้าตึงแล้วต้องเก็บทรงอยู่เลยมันโถแล้วยังไงจะเงยแล้ว
เอาไม่ได้ขยับรถข้างขาผม
มันไม่มีลม
มันก็นั่งอยู่เฉยๆเนาะ
บังลม เลยต้องเอาออก
สบายปลา
ชิ้นนี่ชิ้นเกรงใจบ่ เดี๋ยวผมพาไปย่างปลากินพี่ เดี๋ยวผมพาไปย่างปลา
เอามาย่างไง
ฮะ
เอาไว้ย่างข้างหน้านี่เลย
เอา
ลงเริ่มเลยเนาะ มึง
เนี่ยพอดีแล้วกินแล้วจะได้ ไปบุกต่อที่สระน้ำ
ตาม
แรดยิงปลาเลยผมจะเล่นน้ำสาธงเหรอ
โอ้ได้ได้ได้
แกลือกินนูจับบัญเหรอแกกรมดะโมงเหรอเรเออละมัด
พันบันจะดิหน่อย อาทมโพลเฮ้ย กระดุงกระดางกระดุงกระดางคือตัวโพลสิเนี่ยเนาะ คลิปนี้ จะพาจันชูไปยิงปลานะฮะจะให้จันชูแสดงกล้ามดากให้ดู
เยอะแกน้ำไม่บัญบัญกิ
ฝีมือเยอะ
ธรรมดา
โอ้นี่นี่ครับ
ไตรนุไตรกับปลายกับพื้นนุไตรพลุย
เอ้ย
หล่อแล้ว แต่ว่านัดเดียวนัดเดียวรู้เรื่อง
อ่ะ
ก็นัดเดียวเนี่ย
ลืมไปแล้ว
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ
ไม่ได้สองนัดที่ไหนนัดเดียวเนี่ย
ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับพี่เล้าเมาแล้วครับ